เคสไหนเป็นสิวเยอะๆ ให้ไปกรอกชื่อ แล้วจะทำให้ฟรี เดี๋ยวหมอกำลังจะมีเลเซอร์รักษาสิวชนิดหนึ่งไปทำลายที่ต่อมไขมันที่เป็นสาเหตุของสิว เลเซอร์ตัวใหม่ความยาวคลื่น 1726 เป็นนวัตกรรมของโลกที่จะไปทำลายต่อมไขมันที่เป็นสาเหตุของสิว แล้วเลเซอร์ตัวนี้มาเนี่ยก็จะทำให้เปลี่ยนแนวทางของการรักษาสิว ถ้าในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าทำ4ครั้งเนี่ยอยู่ได้ 2 ปี ใน 2 ปีนี้ไม่ต้องกินยาไม่ต้องทายาใด ๆ เลย แล้วรักษาได้แต่สิวน้อยจนถึงสิวมาก ตั้งแต่ผิวขาวจนถึงผิวดำ แล้วก็ไม่มีdowntime คือไม่มีแผลไม่มีสะเก็ด และคิดว่ามันจะช่วยรักษาเรื่องกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะ อันนี้ความเห็นหมอเองนะ แต่หมอยังไม่เห็นเคส พอต่อมไขมันเราหดเล็กลงอ่ะรูขุมขนเราน่าจะฝ่อเล็กลงด้วย เคสไหนเป็นสิวเยอะๆ หมอทำลิงก์เอาไว้แล้ว ให้ไปกรอกชื่อ แล้วจะทำให้ฟรี แต่หมอต้องเป็นคนเลือกนะ ไปกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ search หาใน Facebook ก็ได้นะครับของ Crystal Clinic จะมีเกี่ยวกับเครื่องเลเซอร์ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิวอะลองเปิดดูนะครับหมอจะมีลิงก์กรอกสำหรับคนที่สนใจทำเลเซอร์ตัวนี้ หมออยากให้คนได้เข้าถึงนะครับ อย่างน้อยคนต่างจังหวัดก็ขอให้มีโอกาสได้ใช้เครื่องที่ดี มีประสิทธิภาพ มีมาตรฐานสูงระดับโลก